ดูแลคนอื่นเหมือนกัน
มาจาก จุดๆที่เราอยู่เหมือนกันแต่ว่า
ใช่
มันจะมีน้อยคนมากๆที่เข้าใจแล้วก็เอ็นดูเราหลายคนอาจจะมองว่าเราเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งแต่มันจะมีน้อยที่รู้สึกว่าจริงๆแล้วเราก็อ่อนแอนะ
มุมอ่อนแอของเรามีทุกคนอยู่แล้ว
ใช่หนึ่งในนั้นก็เรามีสามีเราแหละแต่ว่าคนที่แบบไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันมาตั้งแต่แรกอะอย่างพี่อะจะมาเข้าใจอย่างเงี้ยมันแบบมันหายากมากมันก็เลยร้องไห้จริงๆไม่ชอบร้องไห้ในไลฟ์เพราะว่าโดนดราม่าเรื่องร้องไห้เยอะ
ใช่ เขาก็แบบบอกว่าเราบีบน้ำตารีบร้องสิกล้องมันจับอยู่เมียหลังโดนตลอดเหมือนกัน
แต่ ใครที่มีเรื่องราวในชีวิตมากมายแล้วถ้าใครได้พูดจี้จุดคุณในสิ่งที่คุณต้องการมันอย่างเงี้ยคุณจะเข้าใจว่ากำลังใจมันสำคัญมากและที่หนูร้องหนูไม่ได้เสียใจหนูแค่ดีใจที่มันมีผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งที่เห็นคุณค่าในตัวเราแค่นั้นเลยคือหนูดีใจมาก
อืม
เข้าหัวใจ
ใช่
อะไรเหรอ
โอ้ย
ทุกงาน
แดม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  เอาตังค์
เอ้าพี่ดัง
สอดไส้เหรอพี่
อุ้ย ขนลุกไม่ใช่อันเดียวนะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูหนึ่ง
ไม่รู้จะซื้ออะไรให้ก็เอาตังค์ไปซื้อเองแล้วกัน
สอง
โอ้โห อันนี้ใครเนี่ย
อ้าวก็ใครรับอยู่ล่ะตอนนี้
ให้ใครเนี่ย หมด พี่
ให้ทั้งสองคน
ขอบคุณค่ะ
พี่อยากคิดแล้วว่าพี่จะให้ทั้งสองคนแหละ
เอาไว้เขาก็แบ่งให้ได้ใบหนึ่ง
ให้ทั้งสองคน
ไม่เป็นไร
หยอกหยอก
ให้ได้แบ่ง ให้เขาดูว่าได้เท่าไหร่ ให้เขาดูว่าได้เท่าไหร่ให้เขาดูว่าได้
ให้เขาดูได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่